ความปึกเจ้าอีหลี สาวิตรีผิดอีหยังค่ะ ฮะแม่ชมพู่ผิดอีหยังข่อยถามแน่ จะแม่นหมู่เจ้าโง่ ชายอ้นสวัสดีค่ะ เออพี่วิภดาสวัสดีค่ะพี่หวานใจสวัสดีค่ะ ใช่ไหมขุนช้าง เอาข้อหาของสาวิตรีที่ผิดมาให้ดูก่อนมา เอามาให้ดูก่อน พี่จุ๋มสวัสดีค่ะพี่พิกุลทองสวัสดีค่ะ จะให้สาวิตรีชดใช้ข้อหาอะไรคะ สวัสดีค่ะป๊อปใช่ พี่สร้อยสวัสดีค่ะพี่ดวงกมลด้วยนะ พี่ธีรยุทธ์สวัสดีค่ะถามมาเลยนะ FC บ้านนู้นนะถามมาเลยเป็นพันคนก็ถามมาเลย สาวิตรีขอถามประโยคเดียวว่าสาวิตรีผิดอะไรคะ ฮะ ถ้าลุงไม่ผิดแล้วสาวิตรีผิดอะไรถึงจะมา ให้สาวิตรีชดใช้ค่าเสียหายถามหน่อย ข่อยผิดอีหยัง ข่อยผิดอีหยังก่อน เจ้าเสียข้อหาหยังมาเรียกร้องค่าเสียหายจากข่อย บื้อจะเป็นปึก หาข้อหาให้ข่อยให้มันได้ก่อน นะ หาข้อหาจัดข้อหามาให้สาวิตรีหน่อยจะเรียกร้องค่าเสียหายคดีอะไรคะ ข่อยถามแน่ แหนสิมาให้สดใสนั่นสดใสนี่ ท่วงเก่ง ท่วงมั่วท่วงซั่วแหม่ข่อยสิวี่เกือบใส่หัวแล้ว <laughs> จะมันปึก <laughs> เออต่อเขาต่อ กำลังฟังเขาให้ซึ้งๆอยู่แหม่ มาอีหยังโพโวเพเว พี่สงกรานต์สวัสดีค่ะ โอ้ยข่อยกำลังฟังเขาให้กำลังซึ้งอยู่แหม่ แหกมาแบบ เบรกบ่ทันแหม่ ฮะไปหาข้อหามา ข่อยผิดอีหยังสิให้ข่อยชดใช้อันนั้นอันนี้นะข่อยผิดอีหยังข่อยถามก่อน พี่สมชายสวัสดีค่ะ อุ้ย บึกปันนี่ก็มาถามแหม่ พี่วรุณธรสวัสดีค่ะ <laughs> ฮะบ้านโน้นร้องไห้พ่อแม่ตายเออ พี่บุญชูสวัสดีค่ะ พี่มัจจุราชไร้เงาสวัสดีค่ะ พี่ทุเรียนด้วยปูสวัสดีค่ะปูพี่จันดีสวัสดีค่ะ พี่จุ๋มสวัสดีค่ะเออหาข้อหามาให้ข่อยตีลาข่อยสิได้สู้ข่อยสิได้ฮู้ว่าข่อยผิดอีหยังตอนนี้คือข่อยบ่รู้ตัวเลยว่าที่เจ้าว่าให้ข่อยชดใช้นั่นชดใช้นี่น่ะ ข่อยผิดอีหยังก่อนฮะ ข่อยผิดอีหยังข่อยผิดวันใด พี่ตุ้มสวัสดีค่ะเอ่ยกูมาแล้ว <laughs> เอออย่าแสะเด้ออย่ามาหากัดมาหาแหนเด้อมื้อนี้แสะจนเสียมหักสิบอกให้ สิแสะจนเสียมหักมื้อนี้นะผู้ใดมาก็สร้าง อ่านบ่ออกไหมซื้อ FC ก็ยากกระดอแม่อ่านบ่ออกไหมค่ะพี่ลำพูนหวัดดีค่ะ ปปารัสซี่พี่อรรถพลหวัดดีค่ะ TUIO นี่อ่านว่าจังใดแม่ ชื่อ FC อ่านยากบ่แม่นอีแม่ปึกเด้ค่ะพี่ทิมหวัดดีค่ะพี่ชวนันท์ ชื่อ FC อ่านยากไม่ได้เกี่ยวกับความปึกของสาวิตรีนะคะไม่เกี่ยวกันหญิงกบหวัดดีค่ะพี่เกมหวัดดีค่ะ ต่อกำลังซึ้งแม่กำลังซึ้งอยู่แม่ กำลังสืบขี้มูกแม่รู้หวัดดีครับ เป็นอะไรครับแม่ ใครทำอะไรให้โกรธโกรธสิลูกอยู่ๆมาทวงให้แม่ไปจ่ายค่าเสียหายให้แลปุ้งลุงป้า <laughs> เออมีคนมาถามให้แม่ไปจ่ายค่าเสียหายถ้าลุงไม่ได้ผิด แม่ก็เลยทวงว่าแม่ผิดอะไรวะ ข่อยผิดอีหยัง ข่อยบ่เข้าใจว่าข่อยผิดอีหยังสิให้ข่อยจ่ายค่าอีหยังแม่ทูจ้าจ้าจอจอสวัสดีค่ะ เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยมัวแต่สะใจอยู่เอาเข้าไปเอาเข้าไป อืม ข่อยผิดอีหยังก่อนพี่แม็กมาดดี วู้ กำลังฟังนิยายซึ้งๆอยู่แหม สวยหมวยหวัดดีค่ะ ใช่แม่ชนะไปกว่า 90% แล้วอีหลีนี่ล่ะ บ่ได้ย่องเจ้าของดอกย่องอัยการพุ่นย่องผู้เพิ่นเฮ็ดคดีพุ่นข่อยบ่เกี่ยวข่อยนั่งฟังซื่อๆแค่กินกาแฟเข้าไปแล้วอย่านั่งหลับก็พอ มีหยังฟังอิหยังแล้วมันบ่เข้าท่าก็บอกเพิ่น มาฟังนิยายต่อ Life is beautiful สวัสดีค่ะแม่ทาแป้งขาวไปป่ะ มันสิได้ขาวกว่านี้ให้งามแล้วทามันขาวๆโลด แป้งกับแป้งเฮาตัวมันสิงึด <laughs> นะพี่จุ๋มนะ อ่ะต่อนะฟังนิยายกันดีกว่าโผล่มาพรวดพลาดตั้งตัวไม่ทันเลยแหกมาเลยแหกประตูมาเลยศิลปะเด็กเด็กหวัดดีค่ะพี่นางมารสีพี่ต้นอ้อพี่พิสารหวัดดีค่ะ งึดหลายสิมาถามเอาค่าเสียหายจากข่อย อันหนึ่งเจ้าเสียหายอีหยังก่อนสองข่อยผิดอีหยังก่อน พี่ประภัสสรสวัสดีค่ะพี่ชัยยศด้วยนะ ข่อยผิดอีหยังเจ้าเสียหายอีหยัง พี่ชุติมาสวัสดีค่ะพรุ่งนี้สู้ๆจ้าไม่จะสู้กับกาแฟและแอร์เย็น
ขอโทษ FC
อุ้ย
เราจะจดจำแต่สิ่งดีๆนะ
มีอยู่ติ
ขอบคุณ
เราจะจดจำแต่สิ่งดีๆว่าซั่นอีหล่ามีอยู่ติสิ่งดีๆแหม ข่อยละแนมเบิ่งหมู่เจ้าละคีมตาอยู่ซุมื้อซุเว็นแหมโบ๊ะบ๊ะหวัดดีค่ะพี่ชวนพิษพี่นิตยา พี่สุรดา มีอยู่เหรอสิ่งดีๆ มันมีอยู่ติ เราจะจดจำแต่สิ่งดีๆว่าซั่นแหม พี่ชวีบอก กลัว FC ทิ้งก็เลยร้องเหรอพี่ <laughs> โคกพี่โคกสวัสดีค่ะคิดถึงคิดถึงพี่ <laughs> พี่อารมณ์สวัสดีค่ะพี่บุญตา ด้วยนะเออ พี่ฝนสวัสดีค่ะพี่วินัย มันมีอยู่ติสิ่งดีๆน่ะอีนาง ข่อยงึดแม่ เอาต่อจังไดกะข่อยสิฟังเจ้าเว้ามื้อนี้แม่
ทุกสิ่งทุกอย่าง
พี่ดุยสวัสดีค่ะ
หวังว่า FC ทุกท่าน จะจดจำ ในสิ่งที่เราทำ สิ่งดีๆ นะคะห้องน้ำสาธารณะ
<laughs> มาฮอดส้วมจนได้ มาฮอดหม่องขี้จนได้แหม่สิ่งดีๆน่ะแหม่ ข่อยคิดว่าเขาสิบ่เว้าเรื่องส้วมเด้อันนี้คือแม่เพิ่งได้ข้อมูลมาคือสดดูพร้อมฟังพร้อมกับ FC ตอนนี้เลยเด้ ไม่มีการเตรียมข้อมูลก่อนนะขุนช้างนะ ไปไปมามามาฮอดส้วมจนได้แม่ปู เดี๋ยวนี้แม่สาเริ่มแซเก่งโอ้ยปู ปู่รู้จักสาวิตรีน้อยไปพี่สวองสวัสดีค่ะ เจ๊น้อยระยองสวัสดีค่ะ สาวิตรีนะพี่ปู่ <laughs> ประทานโทษ สาวิตรีเป็นเกษตรกรค่ะ จอบเสียมผ้ามีดกรีดกระบองนี่ ใส่จนถนัดแม่ปู นะแซะข้างซ้ายไม่เท่าไหร่แต่ถ้าแซะข้างขวานี่นะ ให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยอ่ะทั้งแซะทั้งสับเด้คนจังสาวิตรีนี่ค่ะ บ่ขาดบ่แล้วบ่เศร้า ข่อยแซะจนเสียมหักพุ่นล่ะข่อยจังเศร้าแม่ เจ้าปู่นี่หูจักข่อยน้อยไปเด้ซ้ำภาษาแซะแม่ ทั้งสับทั้งฟันเด้ข่อยล่ะข่อยบ่เคยยอมแพ้อีหยัง บ่แล้วบ่พอใจข่อยบ่เศร้าซ้ำล่ะ สิ่งดีๆว่าซั่นไปไปมาๆไปฮอดส้วมจนได้แหมข่อยละงึดอันนี้คือสดเด้ปู่หนูบ่มีการเตรียมข้อมูลมื้อนี้หนูพาตอนเช้านะตอนเช้าไปเอาใบขับขี่ไปทำใบขับขี่ พอกลับมาถึงบ้านก็เที่ยงก็แพ็คของไปส่งของแล้วก็เลยพายายไปเที่ยวที่วัดถ้ำผาแด่นไม่มีการเตรียมข้อมูล สดทุกอย่างเรามาฟังพร้อมกันนะจ๊ะ FC ที่รักนะ สิ่งดีๆก็คือส้วมนี่เองนะมาต่อกันเลย
ครัวชุมชนเทพื้น บ้านคนนั้น นะคะหมู่บ้าน YouTube เทพื้นบ้าน YouTube ทำให้คนนั้นคนนี้ นะคะ รวมถึง งานหนักหนา งานหนักหนาที่เราได้ทำนะ คือการย้ายองค์ปู่2 อาทิตย์มันเป็นงานที่หนักนะแล้วเราก็ทำตั้งแต่เช้า
เจ้าไปเฮ็ดให้อีหยัง2 อาทิตย์มันเป็นงานที่หนักแล้วเราไปทำตั้งแต่เช้า มวยไทยหวัดดีค่ะพี่รุ่งโคราชหวัดดีค่ะ พี่รุ่งบอกว่าดูตั้งแต่เมื่อคืน พี่พิมพิชาหวัดดีค่ะใบขี่เลขอะไรเอ้าต้องมันมีเลขด้วยเหรอพี่ซัมซุงหวัดดีค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เห็นเขาร้องไห้เมื่อคืนสงสารจริงเหรอ พี่แหม่มพี่มนต์หวัดดีค่ะ เอาใสๆ แซ่อีเถิกเลยสั่นมันสิมีเป็นช็อตๆปูใจเย็นใจเย็นพี่นัชศรีสวัสดีค่ะ นัดเข้าครัวสวัสดีค่ะพี่ยุพินสวัสดีค่ะ <laughs> FVJ สวัสดีค่ะ พี่คำผุดด้วยนะ MK สวัสดีค่ะ เออ หยุดกันทักทายไว้นิดนึงนะ อันนี้ขอบคุณคลิปจากมหามุนีนะ อีแม่บ่อาจจะไปเบิงของเขาเบิดจนยาวจนนั่นได้แม่ คลิปนี้มาจากมหามุนีเด้อเฮาก็เบิงเจ้าของช่องแม่ค่ะสเลเตสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ หาข้อมูลอีหยังก็บ่ทันมาหาจอบเบิงของเขาเจ้านี่ล่ะ เล่าให้แม่ หวัดดีพี่พิมพ์ค่ะ ทำงานหนักว่าซั่นแหม2 อาทิตย์ เจ้าไปเฮ็ดอีหยังอีหล่า เจ้าสิไปให้เฮ็ดอีหยังเจ้าก็บอกออกมาแล้วเด้ตั้งแต่ที่แรกว่า เรามีเงินใช้หนี้ธกส เรามีเงินทำบ้าน คือเจ้าไปทำงานแหมเจ้าสิให้เฮ็ดอีหยัง เขาเป็นประธานบริษัทเขาก็มีสิทธิ์ไล่ออกก็ได้ เลิกจ้างก็ได้ งานเขาแล้วแล้วเขาเลิกจ้างอีหล่าเจ้าสิไปให้เฮ็ดอีหยังซ้ำภาษาซ้ำนี่แหม โอ้ย เงินหลายให้เฮ็ดอีหยัง แม่นบ่ ยังบ่พอติเจ้าสินำเขาไปฮอดไสแหมเขาสิไปแล้ว เขาสิไปแล้วแหมเนปจูนหวัดดีค่ะ เขาสิไปแล้ว คือเขาฮักเจ้าแล้ว เขาถิ่มเจ้าไว้ข้างนอก คือเขาสิเข้าไปบ้านใหญ่แล้ว เจ้าสิอยากนำเขาไปฮอดไสเดี๋ยวนี้แหม พี่ลำเนาดูจากอังกฤษค่ะ เออ เจ้าอ่ะ ทรงพัง ข้อยถามเจ้าแน่ เจ้าคิดเห็นใจ พ่อใหญ่ไปหน้าบ่ มื้อนั้นน่ะแม่ ทรงพัง มื้อนั้นพ่อใหญ่ไปหน้าเจ็บอย่างหนักเลยเด้ ถูกลุงถีบแหม่ ลายปลอมลายปลอม ตัดต่อ